Over the castle on the hill.
โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม One Punch Man นะครับ วันนี้จะมาขาย ไอ ดี เอส วี สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ โอเค เลเวล เจ็ดสิบสาม อันดับลานประลอง สองร้อยสามสิบสอง พลัง หนึ่งล้านหนึ่งแสน ครับ อันดับพลัง สามร้อยแปดสิบสาม ผ่านด่าน สี่ร้อยยี่สิบสอง ตัวละครสุดแกร่ง สองร้อยแปดสิบเจ็ด กิลอันดับ สิบเจ็ด ครับผม ก็ ไอ ดี นี้มี skin ฟูบุกินะครับ ชุดว่ายน้ำนะครับผม เริ่มจากตัวละคร เอส อาร์ ตัวแรกนะครับ ก็โกเคสึนะครับ เป็นตัวละครตัวดำนะครับ ซึ่งเป็นตัว beta ด้วยนะครับ แล้วก็ดีมากๆเลย ขอ spoil ก่อนนะครับ ไอ ดี นี้ขายไม่แพงเท่าไหร่นะครับผม โซนิก พลิพลิซันเนอร์ แทงท็อปมาสเตอร์ คาบุโตะ เด็ก อะตอมิก วัคซีนแมน ก็มีสามเทพอย่างด้วงเด็กอะตอมนะครับผม ต่อไปไปดูของนะครับ ของของโกเคสึนะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อุปกรณ์ก็เป็นเซต มีโจมตี critical แล้วก็ เอช พี นะครับ ฟูบุกิก็เป็น เอช พี นะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว อะตอมิก ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะหนึ่งดาวครับ ก็เป็นเซตนี้นะครับ โจมตี เอช พี ด้วงก็เป็น เอช พี นะครับ ไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาว เด็กไอเทมเฉพาะสองดาว ตาเฉพาะสองดาวครับ ก็เป็นเซตความเร็วล้วนๆนะครับผม แทงท็อปก็ใส่ เอช พี ไปครับ มีป้องกันบ้าง ก็ยังไม่ได้อัพนะครับผม โอเค ต่อไปก็ของในกระเป๋านะครับ ก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับ ขอไปดวลกับเพื่อนในกิลด์นะครับผม เพื่อให้ได้เห็น skill กันนะครับ โอเค พอนี้แล้วกัน พลังเยอะกว่าเรานิดหน่อยครับ เด็กเรา ulti ไปก่อนครับ stun ได้ไหมครับ ไม่ได้ stun นะครับผม โกเกสึ ulti ไปครับ หมัดโกเกสึครับผม อือหือ เกือบหายเลยนะครับ เหลือนิดเดียวเองอะแต่ละตัว หน้ากากหวานเข้า ulti ใส่แทงท็อปครับ ยังยืนได้อยู่ครับผม ยังไหว ยังไหวอยู่ครับ โอ้โห เสียงหลงเลยครับเมื่อกี้โอเค ยาวๆไปนะครับ เด็กอันตีไปครับ ก็ชิลมากครับผมพลังใกล้เคียงกัน มัดโกเคสึ เฮ้ยโกเคสึ เด้งดีมากเลยครับ โอเค อ่า ใครดีอ่ะ อ่ะ ล้านสามแล้วกันครับ พลังห่างกันเยอะอยู่นะครับ สองแสน เด็กอันติไปก่อนนะครับ สตันใครยังไม่ได้ครับผม เด็กเข้ามาอันติครับ สตันโกเคสึเราได้ไหม สตันไม่ได้ครับ เอาละมัดโกเคสึ ครึ่งหลอดนะครับผม แทงท็อปเรายืนไม่อยู่ครับ หลับไปแล้วครับผม เราต้องสะท้อนไปอะ อะตอมิกปาดไปครับ จังหวะนี้ หายไปสองสามตัวนะครับผม อุ้ย ฟูบุกิเท่มากครับผมเมื่อกี้ เด็กอันตีไปครับ ติดบวกขยี้หก เอ้ย สามตัวนะครับผม สตันโกเกสึเราไม่ได้นะครับผม หมัดโกเกสึ หลับไปครับ เหลือตัวเดียวนะครับ เด็กอันตีไปครับผม จะหลับไหม ไม่หลับครับ โกเกสึเตะไปครับ อืม ติดสาหัส เขาอึดมากเลยครับ ดาร์คชายเขา อะตอมิก โอเค เก็บไปแล้วครับผม damage โกเกสึนะครับ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไอดีนี้นะครับ ขายที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ มี skin มีรูปร่างของฟุบุกิเดินเท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็ใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ